ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเธอไว้กะสร้างเธอไว้
วันนี้นะคะ วันนี้โอจะไปทำภารกิจ
โอซี่โอซี่
อ่า น้องโอจะไปทำภารกิจที่ตลาดไนท์บาซ่า
อันนี้เยอะเอาคืนจากการที่มันแกล้งเผาเครื่องสำอาง
ไปดูว่าคนจะแตกตื่นขนาดไหน
สวยไหมคะ ถ้าสวยเนี่ยขอคอมเมนต์เยอะๆนะคะ นิดนึงนะโอ้โห
ไปเริ่มเลยไปแกล้งคนบ้าก่อน
มาเร็วมาเร็วอย่างเงี้ย
พี่ครับ ไนท์บาซ่าเป็นไหนครับ ตลาดไนท์บาซ่า
พี่ไป ไปเองใช่ไหมคะพี่
ครับ
ลงไปเลยค่ะ ลงไปที่พยาบาลนะคะพี่ แล้วก็ พอไปถึงไฟแดงของเลยพยาบาลใช่ไหมคะ พี่เลี้ยวซ้าย ถ้าพี่ไปเองอ่ะมันงงอ่ะ
หนูสวยป่ะคะ
นี่
พี่แอบด้วยสิคะ
อะไรนะ
เสียงสองเสียงสอง
เสียงสอง
เจ็บคอ
บอกแล้วอย่าดูดเยอะ
พี่ไม่ต้องตกใจนะฮะ เดี๋ยวตอนเช้าหนูก็หาย ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดเชียงรายไนท์บาซ่านะคะ ไม่เคยมาเลยอ่ะทำไมเงียบเหงาอย่างนี้
ไหนจ้า ทางไหนดี เขาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เลย
เขาขับกาเหรอ ไม่มีร้าน น้ำร้านไหนคนเยอะๆเลย
ปลูกแล้วก็สวย แต่อีกสักครึ่งเดือนจะไม่สวยละ มันร้อน แต่ตอนนี้ไม่ชอบร้อนค่ะผิวมันจะกระด่างดำ ได้สองวันวันที่สาม
พี่คะ
ค่ะ
พี่ขายไง
ยี่สิบบาทค่ะ
เอาเป็นกล่องไหมเอาเป็นกล่องดีกว่า
ห้าสิบบาทนะคะ
หวานไหมอะคะ
หวานค่ะ
หวานเท่าหนูไหม
หวานขนม
บ้านดูสวยป่ะ
เคยขายกันยังไง มันยังยังไม่ balance มันยังไม่ balance รู้สึกว่ามันจะแปลกๆนี่คน
มันไม่ใช่
พี่เห็นเป็นรอบแรกแล้ว เป็นทางหาเหยื่อ เป็นทางหาเหยื่อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ค่ะสิคะ
เราได้หลายแบบ เราได้หลายแบบ
จระเข้สังหารของออสเตรเลียย้ายเข้ามาที่เมืองดาร์วิน เป็นเมืองที่ถูกโจมตีและไม่มีที่ไหนปลอดภัย
มันเป็นอะไรของมัน
พี่ค่ะ หนูสวย จริงเหรอคะ
ไหวมาซิมาดูโชว์ก่อนเร็ว โรคจิตปะ คิ้วลุกขึ้นครับผม
อร่อยอ่ะ
ได้ละ เด็ก
นี่คืนก่อน
สวยปะคะ คนนี้สวยไหมคะ คนนี้สวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยไหม สวยไหมกลัวพี่ปะ กลัวเหรอ กลัวไหมอ่ะ กลัวไหมอ่ะ
แม่แม่อยู่ไหนลูก
พี่สวยไหมเอาจริงพี่สวยปะ ไม่สวยเหรอแล้วทำไงถึงสวยอ่ะ
เหมือนผู้หญิงปะคะ เหมือนผู้หญิงไหมคะ
พี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชาย
หนูจ๋า
ไป ไป ขอบคุณนะคะ
ยังยังค่ะ วันนี้ก็อุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะคะขอร้องนะคะหนูขอร้องนะกด sub
จบภารกิจแล้วนะคะ
กด sub กดไลค์กดแชร์ให้หนูเยอะนะถ้ารักถ้ารักหนูนะกดได้ด้วยนะจ๊ะก็ วันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะอย่าลืมกดติดตามหนูนะคะสวัสดีค่ะ เอา อย่าลืมกดติดตามช่อง Ozrealman จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆอย่างนี้อีกนะครับ